Bitcoin จึงเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ท่านทุกคนนะครับที่ อยู่ในกระแสของคนยุคใหม่คนรุ่นใหม่ ต้องถือครองเอาไว้ต้องถือครองเหรียญในคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin เอาไว้ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นวันนี้เราจะไปติดตามหลังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีกัน วันนี้เราได้จั่วหัวนะครับว่า ทำไมทุกคนต้องลงทุนใน Bitcoin โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่จริงๆไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่นะครับทุกคน เราต้องดูนะครับว่าสภาพ ปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้น เงิน fiat นะครับเงินกระดาษเงินดอลลาร์เงินอะไรต่างๆมันหรือเงินกายภาพมันเริ่มเสื่อมมูลค่าลง ทำให้นักลงทุนหรือมหาเศรษฐีนะครับ หันมาถือคริปโตมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันเงินเฟ้อในปัจจุบันและในอนาคตนะครับโดยเมื่อปีที่ผ่านมานายไมเคิลเซเลอร์ นายบิลมิลเลอร์ อีลอนมัสก์และก็สแตนลีย์ ดักเคนเมลเลอร์นะครับถ้ากดผิดผมขอโทษด้วย เป็นเพียงนักลงทุนที่มีชื่อเสียงบางส่วนที่ถือครอง Bitcoin ไว้ในพอร์ตการลงทุน ฉะนั้น วันนี้นะครับเราจะมาไล่ทีละประเด็น นะครับว่าทำไมมหาเศรษฐีต้องถือครองไว้และมุมมองของมหาเศรษฐีในโลกที่3อย่างเม็กซิโกและอย่าง อเมริกาใต้นะครับหรือว่าลาตินอเมริกาก็จะสะท้อนถึงเราด้วยนะครับว่าทำไมเราต้องลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้ ถือว่าเราเป็นประเทศโลกที่3นะครับพวกนั้นที่ผมสรุปไปข้างต้นคือในอเมริกานะครับหรือในโลกที่1เป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดนะครับเขาถือฉะนั้นเราไล่ไปตามทีละเหตุผล ฉะนั้นเราไปดูการสัมภาษณ์นะครับ ของมหาเศรษฐีที่รวยนะครับในโลกที่3นะครับชื่อริคาโดนะครับคนนี้ ริคาโด ซาลินัสนะครับ พีอาโก ถ้าผมสะกดผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ร่ำรวยอันดับ3ของเม็กซิโกกล่าวว่าเงิน fiat เนี่ยมันเป็นเงินหลอกลวงนะครับเนื่องจากผู้ถือมีแนวโน้มที่จะสูญเสียกำลังซื้ออันเนื่องมาจากการลดค่าเงินที่จะเกิดขึ้นจากการพิมพ์เงินและเงินเฟ้อจะมากเกินไป โดยนาย ริคาโดกล่าวนะครับตรงนี้ว่าสกุลเงิน fiat เป็นเงินฉ้อโกงและกำลังเฝ้าดูมันนะครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาซึ่งค่าเงินดอลลาร์ในฐานะ hard money นะ ก็เป็นแค่เรื่องขำขันหรือเรื่องตลกเท่านั้น ในทางตรงกันข้ามนะครับการที่เขาใช้ Bitcoin เพื่อตอกย้ำ ความเชื่อของเขาต่อสกุลเงิน fiat เนี่ยเขากล่าวว่ากุญแจสู่ความสำเร็จก็คืออุปทานที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับเพียง21ล้านเหรียญ เขายังรวมอีเธเรียมไว้ในสินทรัพย์ที่เขาถือครองด้วย อย่างไม่น่าเชื่อเนาะ โดยเหตุผลนะครับเดียวกันคือ เนื่องจากอุปทานที่ไม่จำกัดของมัน อาจทำให้สินทรัพย์เนี้ยเสื่อมราคาไปได้ในอนาคตเขาระบุเพิ่มเติมนะครับว่าอะไรบ้าง เรื่องของ Bitcoin เนี่ยผมใช้เวลาในการศึกษา Bitcoin เนี่ยและผมคิดว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ควรเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนทุกคน เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าระหว่างประเทศและมีการซื้อขายด้วยสภาพคล่องมหาศาลในระดับโลก และนั่นเป็นเหตุผลเพียงพอสำหรับการเป็นส่วนหนึ่งของ ทุกพอร์ตการลงทุนของทุกคน มหาเศรษฐีได้ประกาศเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเขาลงทุนใน Bitcoin ในสัดส่วน 10% นะครับของพอร์ตการลงทุน ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะมีมูลค่ามากกว่า13ล้านดอลลาร์ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องหมูหมู ไม่ใช่เรื่องไก่ไก่กากานะครับแต่เป็นเรื่อง ที่ ใกล้ตัว สำหรับเราทุกคนที่เป็นนักลงทุน เขาให้ตัวอย่างนะครับในลาตินอเมริกานะครับที่มีความสนใจต่อ Bitcoin ฉะนั้นเรื่องนี้มันมาถึงบ้านเราด้วยเพราะว่าบ้านเรา ก็มี case study หรือไซส์เศรษฐกิจ ที่ เหมือนกัน เขาบอกงี้นะครับว่าเงินสกุลในประเทศลาตินอเมริกาได้รับผลกระทบสภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับ Hyperinflation นั่นเอง ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาเนื่องจากรัฐบาลต่างๆได้ผลิตเงินปลอมมากขึ้นส่งผลกระทบในทางลบต่อกำลังซื้อของพลเมืองของตน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ประเทศเศรษฐกิจเหล่านี้เริ่มยอมรับ Bitcoin ตั้งแต่ต้น โดยประเทศนะครับคริปโตชั้นนำในปี 2019 ได้แก่ บราซิล โคลัมเบีย อาร์เจนตินา และเม็กซิโก ในขณะที่เฟดอเมริกานะครับหรือธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยยังคงเพิ่มดอลลาร์ในการหมุนเวียนต่อไป ล่าสุดเอลซัลวาดอร์เพิ่งประกาศนะครับว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเงินสกุลที่ถูกกฎหมายและเพื่อนบ้านอย่างเช่นอาร์เจนตินา ปานามา ปารากวัย และ นิการากัวนะครับถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยก็แสดงความสนใจที่จะคล้ายๆกันที่มาจาก แอม I'm Crypto นะครับหรือว่าสยามบล็อกเชน ขอบคุณข้อมูลจากตรงนี้นะครับที่ให้ตรงนี้มาและผมหวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ การลงทุน ในสินทรัพย์คริปโตคุณต้องเข้าใจก่อนคุณต้องปกป้องความเสี่ยง ในเรื่องของอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับคือในเรื่องของ การเสื่อมค่าของ ค่าเงินต่างๆในโลก มันมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ดังนั้นคุณต้องลงทุน ในอะไรที่ เป็นเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีถ้า Bitcoin ยิ่งดีทองคำยิ่งดี นะครับเป็นสินทรัพย์ที่เป็นหลักประกันให้กับคุณที่จะปกป้องสภาวะเงินเฟ้อทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต ส่วนที่2นะครับทำไมคุณต้องถือ Bitcoin นะครับในความสนใจของคนลาตินอเมริกานะครับ ก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือ รัฐบาลต่างๆนะครับจะมีการพิมพ์เงินขึ้นมามากมายมหาศาล ก็อยู่ในหัวข้อเงินเฟ้อแหละนะครับ อันนี้อาจจะเข้าอยู่ในสภาวะการล่มสลาย ของเศรษฐกิจเหมือนเม็กซิโกและเวเนซุเอลาอาร์เจนตินา การเสื่อมของค่าเงินเพราะว่าพิมพ์เงินปลอมขึ้นมาใช้ในระบบนะครับแล้วหมุนเวียนในระบบ ทำให้ประเทศต่างๆที่ ตามลูกพี่อย่างสหรัฐอเมริกานะครับต้องเดินตามรุ่นพี่และพอเดินตามรุ่นพี่ ทางประเทศใหญ่มันไม่เป็นไรนะครับแต่คนตามเนี่ย มัน ได้รับ เอฟเฟกต์ก่อน เขาเลยต้องตัดสินใจที่ จะใช้เงินสกุลคริปโตเคอเรนซีมาแก้ ดินพอกหางหมูนะครับไม่ใช่เรื่องของการขี้เกียจนะครับแต่เป็นเรื่องของการ สะสมอาการบาดเจ็บหรือ เรื่องของ อาการนะครับ ของการเงินนะครับในประเทศนั้นๆนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ Bitcoin ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับราคามันอาจจะแพง มากสำหรับทุกคนแต่ว่า เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยเริ่มเงินในสกุลคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสามารถเริ่มได้ แต่ว่าก็ต้องดูนะครับก็มีคนหลายคนถามผมมาบอกเหรียญนู้นดีไหมเหรียญนี้ดีไหมผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าโปรเจกต์ ให้อยู่10อันดับดีแล้ว และ10อันดับนะครับก็มีเหรียญที่มันไม่เป็นแพงมากนะครับแบบ ติดระดับแสนระดับล้านนะครับก็มีแค่ Ethereum กับ Bitcoin นะครับถ้าเอาแบบได้ดีมากมากหน่อยมาตรฐานหน่อยก็ Binance นะครับหรือจะเป็น BNB นะครับ BNB Coin นะครับหรือ Binance หรือว่าจะเป็น ADA Coin นะครับหรือจะเป็น Uniswap นะเราก็มีเหรียญอื่นๆ Dogecoin นะครับ ก็เป็นอีกตัวโจทย์หนึ่งที่น่าลงทุนสำหรับเราเหมือนกันนะครับได้นะครับจากเหรียญ10อันดับพวกนี้นะครับเพราะว่าถ้าไปเหรียญอื่นๆเนี่ยเป็นโปรเจกต์ย่อยๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเหรียญพวกนี้ มันจะทนต่อสภาวะเศรษฐกิจได้ไหมโปรเจกต์ต่างๆนะครับธุรกิจนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ ทุกคนก็อยากได้เงินหมุนนะครับและทุกคนก็อยากเข้ามา ทำในธุรกิจหรือธุรกรรมนะครับหรือสินทรัพย์พวกนี้ที่ได้เงินหมุนมหาศาล งั้นผมแนะนำนะครับว่า ไม่ work เลิกซะเถอะนะครับ เลิกซะเถอะหมายถึงว่า อย่าเพิ่งไปทุ่มทุนกับมัน เป็น 100% นะครับให้มาทุ่มทุนกับ10อันดับเหรียญพวกนี้ นะครับใน เรื่องของ Market Cap ที่เยอะที่สุดนะครับใน10อันดับรับเปอร์เซ็นต์การบวกเนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้มันมีอายุหน่อยคนเชื่อถือมันหน่อยแล้วดูมันได้ยาวๆก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับก็สามารถมาให้กำลังใจเราได้ ขอ1คอมเมนต์นะครับ คุณคิดยังไงว่า ทำไมคนรุ่นใหม่และทุกคนเนี่ย ควรถือ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีไว้ในพอร์ตการลงทุนของท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมขอท่านผู้ชมทุกคนนะครับฝากนะครับที่จะติดตามกลุ่มหนึ่งที่ชื่อ Cryptocurrency Community เป็นกลุ่มที่ผมทำขึ้นมา เพื่อจะสามารถนะครับเข้าไป พูดคุยกับคนอื่นได้นะครับ เป็นชุมชนในคริปโตนะครับขอบคุณสำหรับ500 member นะครับที่ เป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นนะครับก็สามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารอะไรต่างๆได้นะครับเพราะบางคนก็มีประสบการณ์มาก และผมเชื่อว่ามากกว่าผมเยอะนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ก่อนใครเลย นะครับ และกดปุ่มติดตามนะครับเรามี4ช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ